ไม่มีความชั่วไหนจะไม่ถูกลงโทษ เปิดเรื่องราวสุด dark เรื่องแรกของ Marvel กับ Echo เรานะครับผมจะพาทุกคนมาสู่โลกที่ดิ่งและ dark กว่าเดิมของ Marvel กับซีรีส์ Echo ที่บอกเล่าเรื่องราวของมายาโลเปสที่ถูกติดตามโดยเจ้าพ่อแห่งอาชญากรรมนามว่าคิงพินที่วันหนึ่งเธอต้องกลับบ้านและต้องเผชิญหน้ากับครอบครัวและมรดกที่ตกทอดมา และในครั้งนี้เธอกลับมาพร้อมกับแอคชั่นที่ดิบและ dark กว่าเดิมและปูมหลังตัวละครที่ทำให้เราเข้าถึงเขามากขึ้น และในครั้งนี้มาพร้อมกับการไขคำตอบปริศนาสำคัญเกี่ยวกับทิศทางของคิงพินเจ้าพ่ออาชญากรที่เธอเคยสังหารไปแล้วว่าเป็นอย่างไรอีกด้วยสำหรับ Echo นะครับผมเรียกว่าเป็นสัญญาณการปล่อยของครั้งใหม่ของ Marvel เลยทีเดียวครับผมเพราะว่าเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องแรกที่ได้รับเรท R แม้มาพร้อมกับแอคชั่นที่ดิบเถื่อนที่สุดที่เคยดู Marvel มาเลยครับผมและตัวละครนี้รับบทโดยอาราควาฟ็อกนะครับผมนักแสดงหูหนวกที่มากความสามารถครับและแน่นอนว่าในครั้งนี้เราจะได้เห็นการกลับมาอีกครั้งของ Daredevil ที่รับบทโดยชาลีคอกซ์ที่เราเคยดูในสมัยก่อนอีกด้วยนะและที่เซอร์ไพรส์กว่ารอบนี้นะครับผม Marvel นะครับปล่อยให้เราดูถึง 5 ตอนรวดแบบไม่มีกั๊กบน Disney Plus Hotstar นะครับผมอย่าพลาดชมมิติใหม่ของ Marvel กันนะครับ
ลาโลภดูทุกเรื่อง